นชื่อป้อมค่ะ ปัจจุบันนะคะอย่างที่บอกก็คืออาชีพแม่บ้าน full time แล้วนะคะทำธุรกิจ Atomy อย่างเต็มตัว เพราะว่าตอนนี้มีเวลาที่จะแบ่งปันผลิตภัณฑ์ดีๆ แล้วก็แบ่งปันอาชีพดีๆให้กับสังคมแล้วค่ะ ทำไมป้อมถึงกินโอเมก้า เพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อมการใช้ชีวิตประจำวันรวมถึงอายุที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะคะ พวกเราก็ต้องมาดูแลสุขภาพกันหน่อยนะคะ จะเห็นได้ว่าโอเมก้าสามเนี่ยเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว แล้วก็เป็นไขมันที่ดีใช่ไหมคะ ร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างได้อย่างแน่นอนค่ะ ต้องได้จากอาหารที่ดีนะคะ และแน่นอนป้อมไม่สามารถที่จะทานปลาแซลมอน ทานแมคเคอเรล หรือแม้กระทั่งไข่เมล็ดเฟกแล้วก็ธัญพืชที่มีโอเมก้าสามให้ครบถ้วนหรือว่าเพียงพอได้ในแต่ละวันนะคะ นั่นก็เป็นที่มาว่าทำไมต้องหาอาหารเสริมดีๆมารับประทานเป็นตัวช่วย เพราะว่ารู้นะคะว่าร่างกายเราเนี่ยจะดีขึ้นถ้าได้กินโอเมก้าสามเป็นประจำทุกวันค่ะ บางทีนะคะการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็ไปทานของอร่อยใช่ไหมคะ ของทอดของมันของหวานไอศครีมเค้ก ก็ ทราบนะคะว่าไม่ดีไปกระตุ้นการอักเสบของร่างกาย แต่ว่าเราก็ยังมีตัวช่วยดีๆมาช่วยต้านการอักเสบของร่างกายชนิด ชนิดดีกันนั่นก็คือโอเมก้าสามนะคะ แล้วก็ ทราบกันอยู่แล้วว่าในโอเมก้าสามก็จะมี ดี เอช เอ ด้วย เพราะว่าเขาจะอยู่ในน้ำมันปลาเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งเลยที่ช่วยลด ความเสี่ยงเรื่องสมองนะคะ เพื่อนรุ่นเดียวของป้อมเนี่ยเป็นสโตรกก็หลายคน แล้วก็รุ่นพี่ๆเนี่ยก็มีอาการอัมพฤกษ์อัมพาตหลายคน ป้อมก็หามาป้องกันไว้นะคะ ซึ่งก็จะดีกว่าให้เป็นไปก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของประสาทตาเนี่ยเขาก็ช่วยให้ดวงตาชุ่มชื้นด้วย มีความรู้สึกว่าได้กินเข้าไปแล้วเนี่ยขับรถตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากจะมี ดี เอช เอ แล้วเนี่ยก็ยังมี อี พี เอ ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของระบบของหัวใจใช่ไหมคะ เขาจะช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจลดระดับไขมันในเส้นเลือด อย่างที่คุณกันบอกไปแล้วเนี่ยเรามาให้หัวใจเราได้พักผ่อนบ้างนะคะ โดยเฉพาะป้อมแล้วก็สามีเนี่ยชอบออกกำลังกายวิ่งเทรลกันก็จะเห็นว่าบางทีได้ข่าวในสนามใช่ไหมคะที่น็อกไปกลางอากาศเลย เราก็กลัวเรื่องนี้เราก็เอามากินเพื่อที่จะป้องกันการเสียชีวิตในขณะออกกำลังกายตรงนี้ด้วย เห็นไหมคะว่าโอเมก้าสามเนี่ยก็บำรุงได้ทุกส่วนของร่างกายแล้วก็เป็นอะไรที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยยิ่งทำงานหนักก็ยิ่งต้องเสริมนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะกินแล้วเราก็ต้องเลือกใช่ไหมคะ Atomy ของเราเนี่ยป้อมดูมาแล้วจากข้อมูลใน Atomy Channel ก็คือของเราเนี่ยได้รับประโยชน์แน่นอนไม่ได้รับโทษเพราะว่าของเราไม่มีโลหะปนเปื้อนโลหะหนักปนเปื้อนเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เราควรที่จะทานในปริมาณที่เหมาะสมหนึ่งเม็ดเล็กๆของเราเนี่ยนะคะก็มี อี พี เอ อยู่ถึงสองร้อยแปดมิลลิกรัมแล้วก็มี ดี เอช เอ หนึ่งร้อยสี่สิบสองมิลลิกรัมซึ่งครบถ้วนนะคะ รวมแล้วก็ได้สามร้อยห้าสิบมิลลิกรัมครบถ้วนก็คือ ในองค์การอาหารและยานี่ก็แนะนำให้ทานวันละ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย นะคะ แต่ว่าได้เต็มที่ก็ไม่เกินพันมิลลิกรัม ซึ่งก็เพียงพอที่จะได้รับในแต่ละวันแล้ว ตรงแนะนำนะคะ ก็คือว่าสำหรับคนที่แพ้อาหารทะเลหรือว่าผู้ที่ทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดเนี่ยก็ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ปัจจุบันป้อมก็ทานมาเป็นกระปุกที่สามแล้วค่ะ สี่เดือนกว่าๆนะคะ ป้อมซื้อในราคาสมาชิกหกร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยแปดสิบ เม็ดเนี่ยตกเม็ดละสามบาทห้าสิบ เป็นยังไงคะ Absolute Quality Absolute Price นะคะ เฉลี่ยเม็ดละสามบาทห้าสิบ ถึงสามบาทหกสิบ สตางค์ สองคนวันละสองเม็ดก็สี่เม็ด ประมาณวันละสิบห้าบาท นี่เป็นการลงทุนที่ดีมากเลยนะคะ ล่าสุดนะคะ พวกเราสองคนอายุ ห้าสิบสาม ปีแล้วค่ะ ตรวจสุขภาพไม่พบเบาหวานความดันหัวใจ การอักเสบของข้อต่อไม่มีนะคะ กินต่อไม่รอแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมาป้องกันอัลไซเมอร์กันด้วย ตรงนี้ และที่สำคัญตอนนี้ใครถามถึงอายุก็จำได้ล่าสุด อายุ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นนะคะ พวกเรากินแล้วมันดีอย่างนี้เองนะคะ พวกเราคะ เอ่อ เราใช้ร่างกายกันมากี่ปีแล้วคะ หลอดเลือด สมองหัวใจ เรามาดูแลสุขภาพของเรา วันละไม่ถึง สิบ บาทกันดีไหมคะ มาขอบคุณร่างกายของเรากันนะคะ ใครที่อยากจะมีสุขภาพร่างกายช่วยพิมพ์มาให้ป้อมรู้หน่อยได้ไหมคะว่าฉันร่างกายแข็งแรงมาเป็นการยืนยันกันในห้องนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ